สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบนิเวศของ TronQueen นะคะ การที่เราลงทุนนะคะกับ TronQueen เนี่ยนะคะเขาจะนำเหรียญเราไปลงทุนในแหล่งต่างๆนะคะ ในเครือเดียวกัน เพราะฉะนั้นนะคะช่วงแรกๆนะคะ สภาพคล่องเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้เยอะนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเช็คนะคะ กระเป๋าของของ TronQueen ก่อนที่จะถอนเหรียญออกมานะคะ อันดับแรก เราจะต้องมีลิงก์กระเป๋าของ TronQueen ก่อนนะคะ แล้วก็ลิงก์ของ TronScan นะคะ เราสามารถที่จะ Copy นะ Copy มาแล้วเราก็เอาไปส่องดูได้เลยนะคะว่ากระเป๋าจ่ายเนี่ยนะคะ มีเหรียญมากกว่าที่เราต้องการไหมนะคะ ก็อย่างที่บอก เพราะว่าเขาเอาเหรียญเรานะคะไปลงทุนต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบนิเวศต่างๆเนี่ยนะคะ ก็จะต้องพร้อม คุณก็ไป Copy ก่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยนะคะ ไป Copy ลิงก์กระเป๋าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะส่งให้ใน ไลน์ นะคะ จากนั้นนะเมื่อก๊อปเสร็จแล้วนะ คุณก็กดเข้าไปที่ TronScan นะคะ เมื่อกดเข้าไปที่ TronScan แล้วนะคะ ก็รอแป๊บหนึ่งนะ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะคะ คุณก็เตรียมลิงก์กระเป๋าเสร็จ คุณก็เอาไปไว้นะคะ ในช่องนะ ในช่องแว่นขยาย
จากนั้นกดตรงสีแดงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ รอประมวลผลสักครู่
จากนั้นยอดจะขึ้นมานะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะ ถ้ามากกว่ายอดที่เราต้องการถอน คุณก็สามารถกดถอนได้เลยนะคะ ในคลิปต่อไป แต่ถ้าน้อยกว่านะคะ ก็รอสักครู่นะ รอระบบเติมเหรียญเข้ามาก่อนนะคะ ตรงนี้เนี่ยใช้ระบบ Ecosystem นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเอาเหรียญของเราไปลงทุนนะ และเอากำไรนะคะ มาแบ่งให้เราต่ออีกทีนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะถอนเนี่ย คุณก็สามารถที่จะถอนได้นะ แต่ต้องเช็คนิดนึงนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ประมาณนี้ สวัสดีค่ะ